เพราะเราเข้าใจว่าผู้หญิงต้องการอะไรสำหรับสรีระในทุกวัยอันงดงาม เราจึงไม่หยุดสร้างสรรค์เพื่อให้ทุกความต้องการเป็นจริง บริษัท Sabina ฟาร์อีสท์จำกัด เริ่มต้นตำนานแห่งการสร้างความสำเร็จในปีพุทธศักราช 2501 โดยคุณอดุลและคุณจินตนาธนาลงกรณ์ได้ริเริ่มทำชุดชั้นในจำหน่ายในร้านเล็กๆย่านตลาดพลู ด้วยความตั้งใจจริงในการผลิตสินค้าที่มีคุณภาพเหนือราคา กิจการจึงประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีและได้เปิดห้างจินตนาเป็นอาคารพาณิชย์2คูหาที่วงเวียนใหญ่ในเวลาต่อมา เมื่อกิจการเล็กๆกลายเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดยกทรงจินตนาในปีพุทธศักราช 2508 เราจึงขยายการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยมีโรงงานอันทันสมัยบนเนื้อที่ 260 ตารางวา ริมถนนเพชรเกษม และมีพนักงานทั้งหมด 120 คน ปีพุทธศักราช 2513 สภาวะตลาดชุดชั้นในมีการตื่นตัวมากขึ้น โดยเริ่มมีสินค้านำเข้าจากต่างประเทศ คุณอดุลจึงได้จัดตั้งห้างหุ้นส่วนจำกัดไซมิสเทรดดิ้งขึ้นอีกหนึ่งบริษัท เพื่อผลิตชุดชั้นใน Sabina ด้วยฝีมือคนไทยที่มีแบบและคุณภาพเทียบเท่าของต่างประเทศ และเน้นหัวใจสำคัญอันแตกต่าง คือการมีคุณภาพเหนือราคา ในปีพุทธศักราช 2520 ห้างหุ้นส่วนจำกัดไซมิสเทรดดิ้งได้เปลี่ยนชื่อเป็นบริษัท Sabina ฟาร์อีสท์จำกัด และได้จดทะเบียนเพิ่มทุน พร้อมทั้งขยายสำนักงานและโรงงานให้มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็นลำดับ เพื่อรองรับกำลังการผลิตที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตามความต้องการของตลาด จนกระทั่งมีอาคารสำนักงานใหญ่บนถนนอรุณอมรินทร์ในปีพุทธศักราช 2526 และขยายการผลิตไปยังบริษัท J&D Apparel จำกัด จังหวัดชัยนาทในปีพุทธศักราช 2539 เปิดโรงงานพุทธมณฑลสาย 5 ในปีถัดมา รวมทั้งขยายการผลิตไปยังบริษัท J&D Apparel จำกัด จังหวัดยโสธรในปีพุทธศักราช 2546 ปัจจุบันภายใต้การนำของคุณวิโรจน์ ธนาลงกรณ์ บริษัท Sabina ฟาร์อีสท์จำกัด ได้แบ่งออกเป็น 5 สายงานด้วยกัน กล่าวคือ สายงานการขายและการตลาด สายงานการผลิต สายงานพัฒนาธุรกิจ สายงานบัญชีและการเงิน สายงานทรัพยากรบุคคลและธุรการ โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่บนถนนอรุณอมรินทร์และมีโรงงานทั้งสิ้น 4 แห่ง ได้แก่ โรงงานท่าพระ ถนนเพชรเกษม โรงงานจังหวัดชัยนาท โรงงานพุทธมณฑลสาย 5 โรงงานจังหวัดยโสธร ซึ่งมีจำนวนพนักงานรวมทั้งหมด 3,477 คน และมีกำลังการผลิตชุดชั้นในได้ถึง 16,800,000 ชิ้นต่อปี โดยมีตลาดภายในประเทศ 40% และส่งออกจำหน่ายต่างประเทศถึง 60% ความสำเร็จในวันนี้บ่งบอกได้ถึงความทุ่มเท มุ่งมั่น และตั้งใจจริงของบริษัทตลอดเวลาที่ผ่านมา แต่เรายังคงไม่หยุดนิ่งในการก้าวต่อไป เพื่อให้สินค้าไทยสร้างชื่อเสียงขจรขจายไปในระดับโลก ด้วยความเชื่อมั่นในรูปแบบความสวยงามของสินค้าที่ตรงใจผู้บริโภค และคุณภาพสินค้าที่ได้มาตรฐานสากล